นำหม้อหุงข้าวที่แยกข้าวจากซุปมาให้กับพ่อแม่ของคุณ ปรุงอาหารแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน หุงข้าวให้สุกก่อนแล้วจึงสะเด็ดน้ำ จากนั้นก็นึ่งมัน วิธีนี้จะทำให้แป้งในข้าวถูกล้างเข้าไปในซุปข้าว ข้าวสวยนุ่มหอมอร่อยดีต่อสุขภาพ คุณยังสามารถใช้ทำโจ๊กและซุปได้อีกด้วย อัปเกรดใหม่ยังมีชั้นนึ่ง สามารถนึ่งและปรุงอาหารได้ เตรียมอาหารสามมื้อต่อวันได้อย่างง่ายดาย นี่คือสิ่งที่ต้องมีที่บ้าน ผู้สูงอายุที่บ้านทานของหวานไม่ได้ เพียงแค่ใช้มัน คนละหนึ่งแก้ว สองแก้วสำหรับสองคน ไม่มีการดำเนินการที่ซับซ้อน เลือกโหมดน้ำตาลต่ำ เป็นการคืนชีวิตให้กับวิธีทำข้าวแบบดั้งเดิม ข้าวสวยนึ่งสุกนุ่มหอมอร่อย และข้าวต้มหวาน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ นี้มันสุดยอดมาก ฟังก์ชันหลากหลาย ใช้งานง่ายอีกด้วย คุณสามารถทำข้าวแป้งต่ำได้เช่นกัน เทข้าวสารลงในตะกร้าพักน้ำ เติมน้ำให้เท่ากับปริมาณข้าว เมื่อนึ่งข้าว น้ำตาลและแป้งในข้าว มันจะไหลเข้าไปยังถังด้านในข้างล่าง ข้าวสวยนึ่งมีเนื้อเหนียวนุ่มมาก
ในที่สุดก็เจอหม้อหุงข้าวที่เหมาะกับคนคอเลสเตอรอลสูง น้ำตาลในเลือดสูงความดันโลหิตสูง โดยปกติฉันกับคุณย่าจะกินข้าวที่บ้าน คุณยายมี สาม จุดสูงสุด ไม่กล้ากินข้าวมากเกินไปทุกครั้ง หม้อไฟฟ้าขนาดเล็กนี้มีขนาดพอเหมาะ ใช้งานง่าย ปรุงให้สุกก่อนแล้วจึงสะเด็ดน้ำด้วยตะกร้าพักไว้ จากนั้นก็นึ่งมัน ข้าวนุ่มและดีต่อสุขภาพ ผมซื้ออันที่มีชั้นนึ่งด้วย สามารถนึ่งและปรุงอาหารได้ ข้าวสวยมีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตต่ำ สุขภาพแข็งแรงและดูดี
เชื่อเถอะว่าคุณไม่เคยเห็นหม้อหุงข้าวแบบนี้มาก่อน เลียนแบบการปฏิบัติแบบดั้งเดิม ต้มเมล็ดก่อน จากนั้นก็นึ่งมัน แป้งในข้าว ทั้งหมดจะถูกล้างลงในซุปข้าวข้างล่าง ข้าวสวยนุ่มหอมเหนียวหนึบ ที่สำคัญอยู่ที่ราคา มีชั้นนึ่งให้ด้วย คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อตรวจสอบ
ภรรยาผมอยู่บ้านดูแลลูก ทำอาหารเป็นเรื่องยุ่งยากมากขึ้น ฉันเลยเอาอันนี้มาฝากเขา หม้อหุงข้าวที่สามารถแยกข้าวและซุปได้ ซึ่งใช้หลักการต้มหนึ่งครั้งระบายสองครั้งและนึ่งสามครั้ง แป้งในข้าวก็จะเข้าไปอยู่ในน้ำซุปข้างล่างค่ะ ข้าวสวยหุงสุกนุ่มหอมเหนียวหนึบ และเติมน้ำตาลลงไปในซุปข้าวข้างล่างเล็กน้อย คุณยังสามารถมอบให้ลูกๆของคุณได้อีกด้วย
หม้อหุงข้าวสะดวกที่พ่อและแม่พอใจดีขนาดไหน เพียงใช้ตะกร้าระบายน้ำนี้ ล้างข้าวแบบง่ายๆ จากนั้นเติมน้ำและข้าวให้เท่าๆ กัน และข้าวสวยก็นุ่มเหนียวหวาน นอกจากนี้ยังสามารถปรุงโจ๊กและซุปได้อีกด้วย เคลือบสารกันติด หลังใช้งานให้ล้างออกเบาๆ ภายในก็สะอาดค่ะ
ดูหม้อหุงข้าวขนาดมินิตอนนี้ คุณสามารถทำข้าวแป้งต่ำได้ พร้อมเครื่องพ่นไอน้ำอีกด้วย เทข้าวสารที่ล้างแล้วลงในตะกร้าพักข้าว เติมน้ำให้ท่วมข้าว เลือกฟังก์ชันอย่างง่ายดาย ใช้หลักการต้มหนึ่งครั้งระบายสองครั้งนึ่งสามครั้ง ด้วยวิธีนี้แป้งในข้าวจะเข้าไปในซุปข้าว ข้าวสวยหุงสุกนุ่มหนึบ ให้คุณแม่ลองดูนะคะ
สะดวกจริง ๆ ที่มีหม้อหุงข้าวนี้ไว้ที่บ้าน พ่อแม่ของฉันอายุมากขึ้น กินข้าวนุ่มๆ โชคดีที่ผมซื้อหม้อหุงข้าวอันนี้มา ใช้ตะกร้าระบายน้ำนี้ ข้าวสวยสุกนุ่มหวาน แยกออกจากกันอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำโจ๊กและซุปได้อีกด้วย นึ่งขนมปังและอาหารทะเล เพียงล้างให้สะอาดหลังใช้งาน
เชื่อเถอะว่าคุณไม่เคยเห็นหม้อหุงข้าวแบบนี้มาก่อน เลียนแบบการปฏิบัติแบบดั้งเดิม ต้มก่อนแล้วค่อยสะเด็ดน้ำ จากนั้นก็นึ่งมัน แป้งในข้าว ทั้งหมดจะถูกล้างลงในซุปข้าวข้างล่าง ข้าวสวยนุ่มหอมเหนียวหนึบ ที่สำคัญราคานี้ยังแถมชั้นนึ่งให้ด้วย คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อตรวจสอบ
ลองดูนักออกแบบสมัยนี้สิพวกเขาฉลาดจริงๆ จริง ๆ แล้วใส่ตะกร้าระบายน้ำไว้ในหม้อหุงข้าว เมื่อทำอาหารแบบนี้ หุงข้าวให้สุกก่อนแล้ว จึงสะเด็ดน้ำ จากนั้นก็นึ่งมัน น้ำข้าวต้ม มันจะนำแป้งมาใส่ในซุปข้าวข้างล่าง ข้าวสวยหุงสุกนุ่มหนึบ มาลองดูสิ